กาโนรักคุณสวัสดีครับผมเภสัชกรณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์ครับคราวนี้ครับเราจะต่อกันในหัวข้อเดิมนะครับหัวข้อเดิมเพียงแต่ว่าเราเพิ่มเติมไปตามลำดับนะนั่นก็คือในหัวข้อของกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคไทรอยด์อย่าลืมนะครับมันจะมีทั้งไทรอยด์เป็นพิษซึ่งก็คือผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนเยอะเกินแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยจนเกินไป นะครับแต่ทั้งสองกลุ่มนี้ครับบริษัทเล็งเห็นว่าจากทั้งข้อมูลในเรื่องของสินค้าในเรื่องเห็ดหลินจือแล้วก็ประสบการณ์นะครับที่มีมาตั้งแต่ปี 2538 ที่บริษัทเนี่ยเปิดขึ้นแล้วก็เข้ามาจัดจำหน่ายเราก็จะบอกว่าทั้งสองกรณีนั้นสามารถใช้วิธีในการรับประทานยาสูตรตำรับเดียวกันได้เพราะว่ามันจะเป็นการปรับสมดุลนะครับในเรื่องของฮอร์โมนได้เหมือนกันนะครับเราจะเริ่มวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 เป็นช่วงที่ 1 ซึ่งเราก็จะให้ผู้ป่วยนะครับรับประทานยา 3 เวลาด้วยกันนั่นก็คือเวลาเช้าครับเราจะมีราก 1 แคปซูลมีสกาโน่ 1 แคปซูลและมีส้มแขก 3 แคปซูลอันนี้จะให้ ทานแล้วก็ดื่มกาแฟ 3 in 1 ตามหลังนะครับในตอนเช้าส่วนในมื้อบ่าย 3 โมงหรือ 4 โมงเย็นก็คือเป็นช่วงที่ท้องว่างหลังจากการกินอาหารเที่ยงไปแล้วอย่างน้อยสัก 2-3 ชั่วโมงช่วงนั้นก็คือท้องว่างนะเราก็จะให้ราก 1 แคปซูลดอก 1 แคปซูลแล้วก็สกาโน่ 1 แคปซูลครับแกะแล้วก็ละลายในชากาโน่รอยบอสนะครับ1ซองนะดื่มให้หมดในนั้นนะครับหลังจากนั้นครับมื้อก่อนนอนนะฮะเราก็จะมีสูตรที่แยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของคุณผู้ชายและส่วนของคุณผู้หญิงถ้าเป็นคุณผู้ชายนั้นจะให้เป็นราก1แคปซูลสกาโน่1แคปซูลนะครับส้มแขก3แคปซูลและ NG 2-3 แคปซูลตามความเหมาะสม หลังจากนั้นก็ดื่มกาแฟเขียวหรือกาแฟสกาโนตามสำหรับคุณผู้ชายนะครับ แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเราจะเปลี่ยนจากรากเป็นนมผึ้งแทน เพราะว่ามันจะเสริมเรื่องฮอร์โมนได้ดีสำหรับตัวนมผึ้งนะครับ มันก็จะกลายเป็นนมผึ้ง1แคปซูล สกาโน่1ส้มแขก3แล้วก็ NG 2-3 ตามความเหมาะสม เมื่อทานยาแล้วดื่มกาแฟมอคค่าตามสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสูตร 1-6 วันแรกนะครับ ถามว่าถ้าไม่ทำตามนี้ได้ไหม อันนี้เราคุยกันหลายรอบแล้วนะครับ ได้ไม่เป็นไรอยู่ที่ความเหมาะสมความจำเป็น อยู่กับดุลพินิจในการแนะนำหรือจัดจ่ายยาให้ตรงไปตามอาการของผู้ป่วย และความสามารถที่เขาจะสามารถรับยาได้ นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีข้อที่ต้องเปลี่ยนแปลงใดๆ บริษัทอยากให้เดินตามแนวทางนี้นะครับ เพราะว่าแนวทางนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเก็บสะสมข้อมูลในเรื่องของประสบการณ์มามากกว่า 20 ปีเลยทีเดียวที่กาโนเอ็กเซลเข้ามาจัดจำหน่ายในเมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทำตามมาตรฐานหรือว่า standard ของเรานะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดจะปรับหรือถ้าจะประยุกต์เนี่ยก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเหมาะสมความจำเป็น ก็ในคราวหน้านะครับเราก็จะมาต่อกันว่าในช่วงต่อไปเราจะมีวิธีการวางแผนการให้ยาอย่างไร ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ล่ำลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้าเทปหน้าโอกาสหน้า สวัสดีครับ